สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องสำหรับคนรักรถยนต์ทุกประเภท ที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถรุ่นใหม่แบบเจาะลึก วิเคราะห์สเปคฟีเจอร์และสมรรถนะจากมุมมองผู้ใช้งานจริง และวันนี้เราขอพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Fortuner รุ่นปี 2025 รถ SUV ที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดและในรุ่นใหม่นี้ก็กลับมาพร้อมความเปลี่ยนแปลงในหลายด้านที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น Toyota Fortuner 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นดีไซน์ที่ดูทันสมัยแข็งแกร่งและหรูหรามากกว่าเดิมด้านหน้าของรถถูกปรับให้ดูดุดันขึ้น ด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ขนาดใหญ่พร้อมแถบโครเมียมที่เสริมความสปอร์ต เส้นสายบนฝากระโปรงมีมิติมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ รวมถึงไฟส่องสว่างกลางวันแบบ LED เสริมความโดดเด่นในการขับขี่ทุกเวลา ด้านล่างเป็นกันชนทรงใหม่ที่ดูมั่นคงและแข็งแรง ส่วนด้านข้างของ Fortuner รุ่นนี้ยังคงความเป็น SUV เต็มตัวไว้ได้อย่างลงตัวด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมลุคความบึกบึนพร้อมซุ้มล้อดีไซน์ใหม่และคิ้วกันกระแทก ด้านหลังของตัวรถก็มีการปรับดีไซน์ให้ดูหรูและทันสมัยมากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่ดีไซน์เรียวยาวกันชนท้ายทรงใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง และแถบโครเมียมที่เชื่อมไฟท้ายซ้ายและขวาให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราและกว้างขวาง วัสดุตกแต่งภายในถูกอัปเกรดให้ดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยการใช้หนังแท้บริเวณแผงคอนโซลและเบาะนั่ง หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางในตัวระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL พร้อมลำโพงคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่ปรับระดับได้ เบาะคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแบบแยกโซน พร้อมช่องแอร์สำหรับทุกที่นั่งเพื่อความเย็นสบายทุกตำแหน่ง ทางด้านขุมพลัง Toyota Fortuner 2025 ยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีพละกำลังมากขึ้นถึงประมาณ 204 แรงม้าและแรงบิดที่สูงขึ้นส่งผลให้การเร่งแซงทำได้ง่ายและทันใจ เครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกปรับปรุงให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ดีขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางวิบากได้สบาย Fortuner รุ่นใหม่นี้ยังคงโดดเด่นในเรื่องการควบคุมและความนุ่มนวลในการขับขี่ ช่วงล่างถูกปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น และลดการโคลงในขณะเข้าโค้งระบบพวงมาลัยตอบสนองดีทั้งในความเร็วต่ำและสูง ทำให้การควบคุมแม่นยำยิ่งขึ้นเสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพิ่มความเงียบสงบภายในห้องโดยสารในทุกเส้นทาง ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Fortuner 2025 จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศารวมถึงเซ็นเซอร์รอบคันระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนขณะถอยหลังพร้อมระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมการทรงตัวที่ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น จากภาพรวมทั้งหมด Toyota Fortuner 2025 ถือว่าเป็น SUV ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะใช้ขับในชีวิตประจำวันหรือออกเดินทางไกล ก็สามารถให้ความสะดวกสบายความมั่นใจและความหรูหราในทุกการเดินทาง หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และไม่อยากพลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่แบบเจาะลึกจากเรา อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ